กลับมาพบกันในตอนที่สองของรายการขงเบ้งเกษตรนะครับ รายการที่จะมาให้คำแนะนำและบอกเล่าเรื่องราวการเพาะปลูก การแก้ไขปัญหาต่างๆ รวมถึงเทคโนโลยี เพื่อที่จะทำให้การผลิตผลไม้เนี่ยนะครับมีความมั่นคงก้าวหน้ามากขึ้น ซึ่งรายการของเราครับจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเหล่าขงเบ้งทางด้านเกษตรหลายท่านเลยครับ ภายใต้โครงการการพัฒนาการใช้เทคโนโลยีเกษตรอัจฉริยะ เพื่อการผลิตผลไม้เศรษฐกิจ เมื่อตอนที่แล้วเนี่ยนะครับเราได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับการเตรียมพื้นที่ในการทำแปลงเพาะปลูกทุเรียนนะครับว่าจะต้องทำอย่างไรบ้าง แล้ววันนี้นะครับผมกับรายการของเม่งเกษตรจะพาท่านผู้ชมนะครับไปรู้จักกับสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งในการเพาะปลูกนั่นก็คือดินครับ ดินนั้นมีลักษณะที่แตกต่างและเหมาะสมในการปลูกพืชแต่ละชนิดนะครับ แต่ว่าดินที่เหมาะสมในการปลูกทุเรียนนั้นเป็นอย่างไร และดินที่อยู่ในแปลงของเรานั้น จะมีความเหมาะสมในการปลูกแค่ไหน เราไปชมกันเลยครับ
นี้เราจะพูดถึงเรื่องสำคัญที่สุดประเด็นแรกคือเรื่องของดินปลูกต้นทุเรียนของเราโอเคเอ่อเต้ได้อ่านเอกสารของกรมพัฒนาที่ดินแล้วใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่เขาแนะนำว่าให้เก็บตัวอย่างดินแบบไหน
ใช่ค่ะ
นะคะเวลาเราจะเก็บตัวอย่างดินนั้นเนี่ยเต้เดินตามนี้เลยหรือเปล่าอ่ะลองดูนะลูก
เดินไปทั่วที่ดินของหนูเลยค่ะอาจารย์ ก็แบ่งเป็นซ้ายขวาเลยค่ะอาจารย์
อืม ดีมากเพราะงั้นน้อยที่สุดตัวอย่างของเต้ที่ส่งให้กรมพัฒนาที่ดินก็ต้องอย่างน้อยสองตัวอย่างนะคะ
อ๋อใช่ค่ะ
แล้วว่าอาจจะเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวาหรืออาจจะด้านเหนือด้านใต้นะคะ
อืม
แล้วเต้เดินแบบนี้เปล่าลูก
อาจารย์ หนูเดินเหมือนเดินคนเมาเลยค่ะ เดินแบบเมาๆเข้าไปในสวนเลยค่ะตามสูตรเลย
อ่า เนาะทางวิชาการก็บอกว่าเป็นการสุ่มตัวอย่างดินแบบสุ่มกระจายคือเก็บแบบให้กระจายเต็มพื้นที่ดินนะคะเต้เตรียมอุปกรณ์ไปด้วยใช่ไหมคะตอนเก็บมีพลั่วมือใช่ไหมมีเสียมมีอะไรต่ออะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขุดเอาตัวอย่างดินนั้นแบ่งเป็นสองชั้นด้วยกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ มีจอบมีเสียม ค่ะ ค่ะ
คือชั้นด้านหน้าดิน
ค่ะ
ก็จากผิวดินลงไปประมาณสิบห้าเซนติเมตรแล้วก็ลึกลงไปจากสิบห้าเซนติเมตรลงไปอีกช่วงหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วเต้ทำยังไงอีกเอาตัวอย่างดินมาทำอะไรต่อลูก
หนูก็เอามาผึ่งค่ะอาจารย์
อืมอืมเอามาคละเลย
ใช่
นะคะตัวอย่างดินนั้นเท่าที่น้องเต้เอามาดูเนี่ยเอ่อแห้งสนิทดีมากเลยนะคะเนื้อดินนิ่มดีมากเลยนะคะแล้วก็ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์โอเคทีนี้เรามาดูคำว่า
อืม ค่ะ
ชนิดของดินก่อนก็แล้วกัน
เนี่ยแหละค่ะอาจารย์หนูอยากรู้มากเลยว่าดินจริงๆแล้วเนี่ยมันมีกี่ชนิดแล้วแต่ละชนิดเนี่ยมันเป็นมีลักษณะแบบไหนบ้างคะอาจารย์
นะคะ ชนิดของดินหรือประเภทของดินนั้นเราแบ่งได้เป็นสามอย่างง่ายๆนะคะ
อืม
อย่างที่หนึ่งเราเรียกกันว่าเป็นดินร่วน
ค่ะ
อย่างที่สองก็คือดินเหนียว อย่างที่สามก็เป็นดินทราย
ค่ะ
เวลาที่เราจำแนกประเภทของดินหรือชนิดของดินนั้น หากเราพูดถึงเรื่องของดินร่วนนะคะ อย่างดินร่วนเนี่ยเขาจะบอกเลยว่ามีลักษณะอย่างอะไรบ้าง
ค่ะ
นะคะ ตัวอย่างเช่นบอกว่าเป็นดินที่ประกอบด้วยทราย โคลนตมและดินเหนียวนะคะ
อืม
แล้วก็ดินประเภทนี้เนี่ยดินเหนียวก็ไม่มากนะคะ น้ำและอากาศนั้นผ่านได้ดี เมื่อเทียบกับดินประเภทอื่น
อืม ค่ะ
แล้วถ้าเป็นดินเหนียว ดินเหนียวนั้นจะหมายถึงว่าเป็นดินหรือกลุ่มของดินชนิดของดินที่มีดิน เราเรียกกันว่าเป็นอนุภาคของดินนั้น เป็นดินเหนียวนั้นอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
ค่ะ
ดินชนิดนี้จะอุ้มน้ำได้ดี
อ๋อ
นั่นหมายความว่าเราลดน้ำไปแล้วเนี่ยน้ำจะคงอยู่ได้นานพอสมควร
อืม
ในดินทรายนั้นอนุภาคของมันหรือโครงสร้างนั้น น้ำนั้นจะไหลซึมง่ายมาก
อืม
นะคะเราเรียกมันว่าดินทรายเพราะงั้นน้องเต้ก็คงเข้าใจว่ามันต้องมีทรายอยู่เยอะถูกไหมคะ
ค่ะ อาใช่
นึกถึงทรายเลยไหมลูก
โอ้โฮ
นะคะ เวลาลดน้ำเสร็จเนี่ยน้ำมันซึมปึ๊บหายเลย
แทบไม่อุ้มน้ำอะไรเลย
แทบไม่อุ้มน้ำเลย นี่ก็คือเอ่อประเภทของดินเอ่อตัวไดอะแกรมภาพนี้นะคะ หรือภาพจำลองอันเนี้ยนะคะ เป็นกราฟแบบรูปพายชาร์ตก็คือรูปแบบ วงกลม
ค่ะ
นะคะ เพื่อให้ดูว่าถ้าในเอ่อ ความเป็นดิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดินที่เหมาะสมมากต่อการปลูกพืชนั้น มันจะมีโครงสร้างอะไรบ้าง อันนี้เป็นทฤษฎี
อืม
นั่นหมายความว่าในโครงสร้างของเขานั้น
อืม
มันต้องประกอบไปด้วยสิ่งที่เราเรียกกันว่าเป็นเนื้อดิน
ค่ะ
หรือเป็นอนินทรีย์วัตถุก็ได้นะคะ
อืม
มีอินทรีย์วัตถุอยู่ด้วย
ค่ะ
แล้วก็ต้องมีอากาศ
ค่ะ
น้ำสามารถซึมผ่านได้ เพราะงั้นตัวที่เป็นอนินทรีย์วัตถุนั้นก็หมายถึงแร่ธาตุอาหาร
อืม ค่ะ
ที่พืชต้องการนำขึ้นไปใช้ ส่วนอินทรีย์วัตถุนั้นก็หมายถึงสิ่งที่เกิดมาจากสิ่งที่มีชีวิต
ค่ะ
ที่ย่อยสลายผุพัง หรือถ้าเป็นเกษตรกรเราก็พูดง่ายๆว่า อันเนี้ยคล้ายๆกับว่าต้องเป็นตัวแทนของปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนั่นแหละ
ค่ะ
นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันนึงเนาะ นั่นหมายความว่าเราจะทำสวนทุเรียนให้เกิด มรรคผลให้สามารถมีผลตอบแทนได้นะคะ
ค่ะ
ในระดับที่น่าพอใจ
อื
จะขึ้นอยู่กับว่าเราต้องรู้จักว่าดินเป็นยังไงแล้วเนี่ย มันมีอีกส่วนหนึ่งที่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรามองไม่เห็น แล้วมีความสำคัญมากๆ
ค่ะ
เราเรียกอันนี้ว่าความเป็นกรดด่างของดิน
อืม
นั่นหมายความว่าเราจะรู้ได้ยังไง ถ้าเป็นภาษาของเกษตรกรทั่วไปก็จะบอกว่า เอ๊ะ ดินนั้นเป็นดินเปรี้ยวหรือเปล่า
อาจจะต้อง
หรือเป็นดินเค็ม
ชิมไหมคะอาจารย์
เออ เรามีเครื่องมือ เอ่อ เป็นเครื่องมือวิทยาศาสตร์เลย
ค่ะ
ที่สามารถจะรู้ได้ด้วยตัวเลข
ค่ะ
ตัวเลขเป็นตัวบอก อ่ะ ทีนี้เรามารู้จักตรงนี้นิดนึง เอ่อ สาวสวยอย่างหนูเรียนมาทางสื่อสารนี่ อาจจะงงนิดๆนะคะ
ค่ะอาจารย์งงมาก
นะ อันนี้นะคะ ใน เอ่อ ใบวิเคราะห์ดิน หรือผลที่จะส่งมาให้น้องเต้นั้น เขาจะเขียนว่าชนิดของดินเป็นอะไร อาจจะบอกว่าเป็นดินเหนียว
อ๋อ
ปนทราย
ค่ะ
ดินทราย หรือดินร่วนปนทราย นั่นแปลว่าไอ้ดินสาม สามหลักเลย สามชนิด ดินเหนียว ดินร่วน ดินทราย มันอาจจะมีกึ่งกึ่ง
อืม
มันก็จะอยู่ค่อมระหว่างสามกลุ่มนี้
อ๋อแต่เดี๋ยวใบวิเคราะห์ก็จะมาบอกหนูเอง
เออแล้วเราจะมาเรียนรู้กันอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ เอ่อ อยากแนะนำให้น้องเต้ว่าอาจจะต้องลงทุนเนาะ นั่นก็คือตัวเลขที่สองที่ปรากฏอยู่ในใบวิเคราะห์ดิน เขาจะบอกว่าดินของน้องเต้นั้นมี
ค่ะ
พี เอช นะ ต้องอ่านว่า พี เอช เนาะ เด็กสมัยนี้บอก H
พี เอช พี เอชไม่ได่
ไม่ใช
้
ต้องอ่านว่าพี
ต้อง พี
เอช
เอช
นะคะ
ค่ะ
แล้วมันตามมาด้วยตัวเลข ก็คือเลขหนึ่งถึงเลขสิบสี่ ซึ่งจะปรากฏในใบวิเคราะห์ดินนะคะ
อืม
เมื่อทำสวนทุเรียนจริงๆแล้วเนี่ย อยากให้น้องเต้ลงทุนซื้ออุปกรณ์หรือเครื่องมือที่เป็นของส่วนตัวเราเลย
อืม ค่ะ
นึกจะวิเคราะห์ค่าอันนี้เมื่อไหร่ก็ได้ เพราะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการให้ปุ๋ยที่ถูกต้อง
อื ม อืมมันจะไปรวมของในเรื่องของการให้ปุ๋ยด้วย
ใช่ เราจะได้จัดการได้ถูกว่า
อืม ค่ะ
ถึงใส่ปุ๋ยไปมันก็อาจจะไม่เป็นประโยชน์เพราะงั้นเราต้องจัดการดินก่อน
โอ้
ก่อนที่เราจะใส่ปุ๋ย
เป็นยังไงกันบ้างครับ ตอนนี้เราก็ได้รู้แล้วนะครับว่าดินของเราเนี่ยมีลักษณะอย่างไร และก็จะแก้ไขปรับปรุงดินของเราให้เหมาะสมกับการปลูกทุเรียนด้วยวิธีไหนนะครับ ในช่วงหน้านะครับ ผมจะพาท่านไปรู้จักกับตัวช่วยสำคัญในการเพาะปลูก ส่วนจะเป็นอะไรนั้นช่วงหน้ามาพบกันครับ